ตอนนี้เราจะไป ข้างบน กันนะครับ
ตอนลงมาลงทางนี้นะ
ตอนนี้เราจะไปข้างบนแล้วแล้วแล้วลงทางทางเก่า ไปเบิ่งอันหลวงพ่อกัน
ทางนี้ไปทางไหน
ไป เออนี่ทางขึ้น ถอดรองเท้า
ใช่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ทางเดินขึ้น ไม่ใช่กลับกลับ
เดี๋ยวถอดรองเท้ามันบอกทางนี้
ถามพี่วินก่อน
นี่เขาให้ถอดรองเท้านี่ ขึ้นทางนี้
มันขึ้นเนี่ยเนี่ยมีทางขึ้นทางหลังข้างหน้า
นี่ ถอดรองเท้า
ไหนอ่ะ
ถอดรองเท้า
เข้าไปที่นี่หรือว่าลงข้างล่าง
ข้างในเหรอวะ
เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้
ถอดรองเท้าเฮ้ย รองเท้าขึ้นด้วยเหรอ รองเท้าเราต้องวางไว้ไหน
อันนี้วางข้างล่างหรือ
เดินขึ้นฝั่งนี้ลงฝั่งโน้น ไม่ไม่หมายถึงขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวมันลงลงเลย ขึ้นกับลง
อีกนี่
วางไว้ทางนี้จะขึ้นเทิง
โล อัลโหลหนึ่งสองสามสามสาม อยู่วงใดใจใดขอให้ดังดังดังขึ้นขึ้นขึ้นกลางวาน ขอให้ผู้ข้าดังดังขึ้นขึ้นขึ้น ทั่วโลกโลกโลกา ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้พระข้าพเจ้า อธิษฐานกัน มาดัง แต่เพิ่งก็ขึ้นได้นะพุ่นนะ
ได้มันขึ้นกำลัง ว้าวเจ็บอีก ไปลูก ได้ ลงข้างไหนนะ
ทางเก่าหรอวะ ขอให้ผู้ข้า ดังดังดังขึ้นขึ้นก้องกังวานวาน วาน สาธุสาธุ ขอให้ผู้ข้า ดังดังทั่วโลกโลกา กากากา
อย่ามา
เดี๋ยวตัวใหญ่เลย เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่นี่กัน
เกิดมาอยู่ฝั่งนั้นนะ
อันนี้มาจับกล้องก่อนนะ สรุปมึงไง
อ๋อลืมพูดถึง
จะอยู่ในกรุงเทพคนหลายที่เดียวนี่
อืม
อาจจะดังแหละ ใหญ่โพด ดัง
ยังจังหวะ
ตกใจ
เดี๋ยวมา คอยผ้า ดังดัง ขอของบ้านนึง พาไปเบิ่งหลวงพ่อนั่นดู ตอนผมนอน บ่ป่วยบ่นั่งกลางคืน
หึ
หลวงพ่อชื่อ
ค่ะพี่มินเดี๋ยวไปไหน
นี่เหรอวะ
ก็ อยู่ไสล่ะ นู่นรอข้างลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลง ลงบัดนี้พี่น้อง
ไปถ่ายขึ้นมาหน่อย
บรรยากาศทางลง สู่อีกบันไดร้อยขั้น กำลังยังไหวอยู่บ่
เฮ้ยเฮ้ย อะไร จะลงยังไงนั่นน่ะ
นี่เบิ่งเอาพี่น้องความสั่น ไปจะลงนี่เหรอ ไม่ลงนี่เหรอ เย้ เอ้านั่นไปนะแล้วขึ้นมาก่อน ไปเดินทางต่อได้
ลงไปเลยเดี๋ยวแค่นอนลงไปเลยเนี่ย
มีขาลงเสียวอยู่ดิ โอเค จับลาวเด้อจับลาวเด้อ ไปลาวนี่จับเด้อจับลาวเด้อ เดินต่อไม่รอเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นบันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์แต่ว่ามันค้างแล้วเขาเจ้าสอนอยู่ ต้องเดินบันไดเอา บันไดเลื่อนเสียตอนเข้ามาแล้ว คอยยังยันลื่นยันพลิก นี่ใกล้แล้ว โอ้ย สี่โมงห้าโมงเริ่มปิดละ เจดีย์เริ่มปิดละเพราะว่าปิดหกโมง โอ้ย ยางลงดันเจ็บติด ขาลงมาเมื่อยแล้วมาขาขึ้นเมื่อยละ สองคนยังไม่ลงมาอยู่
มีทางขึ้นไปหาหลวงพ่อซื่อ
อืมปวดสองคนนั่งอยู่อยู่
ปิดแล้วปิดแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ยไม่ได้เราเนี่ยแม่ แล้ว
เขาปีนไม่เข้าหรอ
ปิดแล้วไม่ทันเนี่ยสังขารหลวงพ่อซื่อ ไม่เปื่อยไม่เน่า ไม่มีคุณครับไปดูโอกาสหน้าถ้าถูกหวยมาเหมือนกัน
อันนี้อะไรนะ
สังขาร
ฮะ
เปื่อยบนเน่าเลย
ทำแบบเป็นเป็นทางนั้น
เอ๊ะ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 จบ
อ๋อ โอ้ข้างล่างเป็นฟัน มันเข่าได้ อ๋อ
มันลงเปื่อยเน่า แล้วก็มันที่ที่ ที่น้องคนนี้นะ
เดี๋ยวย้ายลงไป
เนี่ยที่รัก
เราไปเอาแล้วนะย้ายลงเลยมันชันที่ลงได้หรอ
คลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะ
เจ๊
ตอนนี้ก็จบคลิปนะครับตอนนี้มาหลวงบ้านหลวงพ่อซื่ออยู่ที่กาญจนบุรีวัดวัดทับเสือตอนนี้ก็เดินสำรวจดูแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับฝากเป็นกำลังใจ ที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับเจอกันที่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย